บ้านคามิเลียนเพื่อเด็กพิการ สถานที่แห่งนี้ตั้งอยู่ที่ลาดกระบัง เป็นบ้านที่สร้างความอบอุ่นและความรักให้กับน้องๆ เด็กพิการและเด็กกำพร้าที่ด้อยโอกาสทางสังคม เป็นบ้านที่ออกแบบเพื่อรองรับคนพิการให้ได้รับความดูแลเป็นพิเศษ พร้อมสภาพแวดล้อมที่เป็นมิตร เพื่อให้เด็กๆ ได้พัฒนาศักยภาพของตนเอง และฟื้นฟูทั้งด้านร่างกายและจิตใจ
ก็ไม่เคยเลยที่จะพบใครแบบเธอที่ทำให้ฉัน
กันไปก็บ้านนี้เป็นบ้านเด็กพิการ แล้วก็บางบ้านก็จะเป็นบ้านดูแลผู้ชรานะคะ ซึ่งถ้าเป็นบ้านของดูแลผู้ชราก็จะมีค่าใช้จ่ายที่เขาก็อาจจะมีคิดว่าคนนี้เข้ามาเนี่ยต้องอัตราประกันเท่าไหร่ยังไง แต่ว่าถ้าณเป็นที่บ้านคามิลเลียนลาดกระบังตรงเนี้ยทุกอย่างฟรีหมด ทุกคนที่เข้ามาคือฟรีหมดแต่เข้ามาด้วยเงื่อนไขว่าจะแบ่งเป็น2ประเภทคือเด็กประจำและเด็กไปกลับ ความหมายเด็กประจำนะคะ หมายถึงว่าเป็นน้องที่เขามีความพิการกำพร้านั่นแหละ แล้วก็ยากจนนะคะ ซึ่งก็ต้องไปดูการเยี่ยมบ้านว่าถ้าไปศึกษาไปเยี่ยมบ้านแล้วว่าน้องมีความพิการจริง บ้านที่อยู่เป็นอยู่คือสภาพแวดล้อมยากจนจริงๆ แล้วก็ไม่มีใครดูแลน้องแล้ว อันนี้เราจะรับเข้ามา ซึ่งตอนนี้น้องประจำอะค่ะ มีประมาณ 23 คนนะคะ ในกลุ่มนี้ก็จะมีทั้งดาวน์ซินโดรม ออทิสติก ร่างกาย พิการซ้ำซ้อน แล้วก็จะมีเป็นเด็กของในส่วนของเด็กที่เป็นไปกับเด็ก day care ของเราค่ะ ก็คือมีพ่อแม่ มีพ่อหรือแม่หรือว่าญาติที่เขาดูแลเขาอยู่ เช้ามาส่งให้ที่เรา แล้วก็เย็นมารับกลับไปนะคะ หรือในเคสบางคนที่นั่งวีลแชร์ เราก็ไปส่งให้เขาด้วย ก็คือไปรับและไปส่งด้วย ด้วยรถตู้1คันตอนเช้า แล้วตอนเย็นก็ไปอีก1คัน ซึ่งทุกอย่างนี้ค่าใช้จ่ายค่าน้ำมันเราดูแลทั้งหมด เราไม่ได้เก็บค่ามาจากผู้ปกครอง แล้วก็มาฝากที่เราก็คือทานข้าวเที่ยงด้วยกันกับเราทุกคน มีอาหารว่างให้1มื้อหลังเลิกเรียนนะคะ
นอกจากนี้เพื่อให้กิจกรรมที่เข้าถึงง่ายขึ้น บ้านคามิเลียนยังมีให้บริการรถรับส่งแก่เด็กๆผู้พิการ เพื่อให้มีความมั่นใจมากยิ่งขึ้น และสามารถพัฒนาในด้านสังคม รวมถึงการดำรงชีวิตในประจำวัน และยังช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายและความเครียดให้กับครอบครัวอีกด้วย
สองแถวเนี่ยคือมองไม่เห็นใช่ไหมนั่งสองแถวไปแอร์พอร์ตลิงก์ได้ เพราะว่าเขามีสปอนเซอร์อยู่ที่รามคำแหงเขาก็นั่งต่อไปที่รามคำแหงได้เลย คนเดียวนะคะ ก็เป็นการฝึกของการใช้สังคมให้เขาว่าบางคนถ้าเป็นเสื้อฟ้าๆแบบนี้ ก็จะพร้อมที่จะช่วยเหลือเขาแล้วเพราะรู้เขาตาบอด ถ้าเขาไม่ถือไม้มาปุ๊บนี่คือไม่รู้เลย ว่าเป็นการอาการของตาบอดอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าไปเจอปุ๊บอาจจะแบบยืนเงียบๆแล้วก็อ้าวจะข้ามถนนข้ามยังไงพี่ครับตอนนี้ถึงไหนแล้วคือต้องให้เขาหาช่วยเหลือตัวเองได้บ้างแล้วก็ให้เจอในสังคมได้บางคนพร้อมช่วยเหลือบางคนไม่ช่วยเหลือเขา ให้เขาได้รับการปฏิเสธบ้างอะไรเงี้ยค่ะซึ่งก็เขาจะสามารถอยู่ในสังคมต่อได้ ไม่งั้นก็จะแย่กว่านี้นะคะ แล้วก็จะมีอาสาสมัครมาช่วยเราบ้างอาจจะมีขอกันข้างนอกบ้างแต่ว่ามันก็อาจจะนานๆครั้งที่เขาไปได้เพราะว่าด้วยของเราก็มีระบบของการเรียนกศนบางคนก็มีกิจกรรมต่างๆที่เข้ามานะคะ ก็อาจจะถ้าจะออกไปก็คือต้องขออนุญาตมาก่อนอะไรเงี้ย ส่วนที่เมื่อกี้ที่คนถามว่ารัฐบาลช่วยเราไหม ก็ก่อนหน้านี้เขาช่วยเราอยู่ประมาณ 10% นะคะ แต่ว่าณตอนนี้ก็ อาจจะ1 หรือ 2%แค่นั้นเองซึ่งเราก็ต้องเป็นการขอโครงการเข้าไปว่าโครงการของสสสโครงการของ อะไรอ่ะ จะมีว่าต้องโครงการเข้าไปอะค่ะเราก็ถึงจะได้สตางค์มาซึ่งปกติก็ต้องดูก่อนว่าส่งเข้าไปแล้วผ่านหรือไม่ผ่านก็ต้องรอ
ครูครับแล้วเวลาน้องเขาพิมพ์อย่างนี้น้องเขา จำโดยการท่อง ฟออดอหรือเปล่า
ได้ได้ได้
อันเนี้ย
อืม
เวลาใช้มันใช้เป็นทำนองยังไงครับ
อ๋อ โอเคค่ะ
ครูลองแบบลองพูดให้ผมฟังหน่อย
ได้ได้ค่ะได้มันเป็นอุปกรณ์การเขียนเนี่ยมันจะมีสองส่วนนะคะ
ครับ ครับ
ส่วนเนี้ยส่วนที่เป็นไม้บรรทัดเนี่ยเราเรียกว่า slate
ครับ
นะคะแล้วส่วนการเขียนไออุปกรณ์ที่เขียนเนี่ยเราเรียก stylus
ครับ
ค่ะทีนี้หลักการเขียนของอักษรเบรลเนี่ย อักษรเบรลจะเป็นช่อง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 อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะแล้วใน อักษรเบรลในหนึ่งช่องเนี่ยนะคะมันจะมีทั้งหมด6จุด
ครับ
หกจุดนะคะโดยการเรียง หนึ่งสองเวลาเขียนเบรลอะเขียนจากขวาไปซ้ายเพราะว่าใช่เพราะเวลาอ่านเนี่ยมันจะกลับข้างกัน
อ๋อมาฟัง ครับผม
โอเค แล้วก็ หลักการเขียนอักษรเบรลเนี่ยค่ะอักษรเบรลนี่จะมีทั้งหมด6จุดในหนึ่งช่องเล็กๆนี้
ครับ
ค่ะใน6จุดเนี้ยเราจะ จุดที่หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเนี่ยจะอยู่ทางขวามือหนึ่งมุมบนขวานะคะหนึ่งเราต้องรู้จักตำแหน่งก่อน
ครับ
สองกลางขวาสามล่างขวานะคะแล้วก็
ครับ
สี่ห้าหกคืออยู่มุมบนซ้ายสี่อยู่ทางซ้ายอ่ะสี่ ห้าอยู่กลางซ้ายหกอยู่ล่างซ้าย
ครับ
ฉะนั้นเบลเนี่ยถ้าคือมันจะมีทั้งหมดหกจุดในลักษณะแบบนี้
ครับ
นะคะและคราวนี้ เวลาเราแทนตัวอักษรเข้าไปเนี่ยค่ะเราก็จะแทนค่าของโค้ดเข้าไป
ออกโค้ดนำโค้ดเลย
อืม ใช่ใช่อย่างเช่นกอไก่เนี่ยค่ะกอไก่เป็นโค้ด1245นะคะ
อ่าปะจิ้ม
อ่ะก็จิ้มหนึ่ง
จุดที่หนึ่งสอง
สอง สี่ ห้าเนี่ย
อ่า
กอไก่ก็จะเป็นตัวแบบเนี้ย
ครับผมแล้ว ครับ
เออคนมาเรียนเริ่มต้นเนี่ยเราจะต้องหนึ่งเนี่ยเราจะต้องให้รู้จักตำแหน่งของจุดก่อน
ครับ
เออโดยที่ถ้าท่านอย่างนักเรียนเป็นน้องๆอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องสอนให้รู้จักตำแหน่งจุดก่อนเนี่ยจุดหนึ่งสองสามเวลาเขียนใช่ไหม
ครับ ครับ ครับ
เนี่ยหันให้เขาปักหมุดอย่างเงี้ยค่ะ เวลาเขียนเนี่ยจุดหนึ่งมันจะต้องอยู่มุมบนขวานะมันจะเข้าใจง่ายอ่ะ
ครับ ครับผม
ค่ะสองเนี่ยเราจะฝึกอย่างนี้ก่อนเลย
อ๋อสาม
แล้วก็สาม เนี่ยให้น้องปักให้ได้ก่อนเริ่มแรกของการเรียนเบลอะค่ะ
ครับ
ก่อนที่จะไปจับ slate จริงๆ
ครับผม
เพราะว่าพอจับ slate จริงๆเนี่ย slate มันเล็กมากเลยนะ
ใช่ใช่มันเล็กมากแล้วขนาดแบบ
แล้วอืม
ขนาดผมเป็นผมมองเห็นใช่ไหมเพียงแบบดูมันเล็กมากแบบเวลาสัมผัสลงไปนี่ไม่รู้เลยว่าเป็นอะไร
เออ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  ใช่ ใช่ค่ะแล้วคราวนี้พอคนมองไม่เห็นจริงๆเนี่ยเขาไม่เกิดการจินตนาการเลยยิ่งถ้าเกิดคนที่ไม่เคยเห็นอะไรมาเลยเนี่ยเกิดมามองไม่เห็นเลยนี่ยิ่งจินตนาการไม่ออก
ครับ ครับ อ๋อ
ฉะนั้นเวลาการสอนขั้นแรกของการสอนเบลเนี่ยคือเราจะต้องจำลองไอ้สิ่งใหญ่ๆก่อน
อ๋อ
ให้เขาเข้าใจจุดคราวนี้พอเขามีแผนที่มีมโนภาพแล้วพอเราไปสอนเรื่องการเขียนจุดเล็กๆเนี่ยเขาจะทำได้
ครับ อ๋อก็เริ่มจากตรงนั้นก่อน
อืมใช่ใช่เพราะว่าพอเราเริ่มแรกเนี่ยเราจะต้องหัดให้เขาเขียนหกจุดเลยถ้าคนที่เคยเห็นหรือมองเห็นมันไม่ใช่เรื่องยากเลยแต่ถ้าคนมองไม่เห็นอ่ะ
ใช่ใช่ครับมองเห็นตั้งแต่เกิดนะครับ
ใช่ยากเขาคิดไม่ออกเลยว่าเอ๊ะนะมันแถวแถวตั้งหนึ่งสองสามมันยังอยู่ทางขวามันเป็นยังไงมันลงยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยากใช่ยาก ครับ อืม ครูครับแล้วส่วนอันเนี้ยอันนี้ช่องบนนี้คืออะไรครับ
อืม อ๋ออันนี้ทำสัญลักษณ์เฉยๆว่ามันเป็นข้างบน
อ๋อว่า อ๋อครับผม
ค่ะค่ะอืมเขาเรียกพรีเบล
พีเบล
ค่ะเริ่มต้นของน้อง
พอเสร็จแล้วน้องก็พอจากเสร็จจากพีเบลครูก็ให้น้องสอบเออท่อง
ใช่
เออเหมือนท่องโค้ด
โค้ดใช่
ท่องโค้ดก่อน
ใช่ค่ะพอเขาเขียนหกจุดได้แล้วนะเขาเข้าใจ pre-braille แล้วก็ฝึกเขียนหกจุดให้รู้ตำแหน่งว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเนี่ยมันคือตรงไหน
ครับ ครับ ครับผม
เออแล้วจากนั้นเราถึงค่อย เริ่มเรียนของการท่อง
ท่อง
พยัญชนะสระแล้วก็
อ๋อ
A ถึง Z แล้วถึงหัวตัวเลข
เอง
หมดแล้วค่ะ
คือพอเราพิมพ์ครบ เป็นตัวแล้วเราจะกดให้มัน copy
เรื่อง นี่ก็ได้ค่ะ
สอเสือ วอแหวนมะสอเสือ วอแหวนไม้หันอากาศสอเสือ ดี
อืมเลื่อนได้ค่ะเลื่อนได้เลื่อนได้เออกดเป็นบรรทัดก็ได้ค่ะ
อ๋อ
ก็คือ ไม่ว่าเราจะกดอะไรภาษาไทยภาษาอังกฤษ
ครับ
ก็คือ พิมพ์งานได้หมดแล้วก็สามารถเข้าเว็บไซต์
ครับอ๋อเพราะว่ามันมีนี่
อะไรได้หมด
มีเสียงเพราะเป็นคอมที่มันมีเสียงออกมาตลอดแล้ว
ใช่เพราะเราลงโปรแกรม Screen Reader เข้าไป
อ๋อ
คอมอ่ะจริงๆมันคือคอมทั่วไปนะคะมันไม่คอมแบบบางคนไม่เข้าใจนึกว่าคีย์บอร์ด
คนทั่วไปใช่ครับ มาแล้วก็ไป ลงหนังสือเพิ่มไอ
ใช่ ค่ะ
ตัวโปรแกรมเพิ่มโปรแกรมที่ให้พูดออกมาได้โอ้โหเทคโนโลยี
ลงโปรแกรมเพิ่ม ใช่ค่ะ
ครับแล้ว
เห็นไหม
ช่วยได้เยอะเลย
แล้วอย่างขอโทษนะครับอย่างเช่นถ้าสมมติว่าเราที่เรามองไม่เห็นเนี่ยเราจะฝึกการพิมพ์ยังไงครับ
ค่ะ อืม ฝึกการพิมพ์เริ่มแรกใช่ไหมคะเราต้องสอนน้องให้รู้จักแป้นคีย์บอร์ดหมดเลยนะ
อ๋อ อ๋อ ที่จากแผ่นคีย์บอร์ด
เพราะว่า เมาส์อ่ะมันต้องหมดสิทธิ์ใช้แน่นอนอยู่แล้ว
ครับ
อ๋อครับ
ค่ะก็เริ่มแรกเราต้องฝึกการวางแป้นเหย้าก่อน อืม
อ๋อ
ไลน์รายการเฟซไทย
เข้าได้หมด
แต่สองครั้งค้นหา Google YouTube Channel Nation ไลน์โฟลเดอร์พอดแคสต์โฟลไลน์เนส
นะ
Channel YouTube Google ค้นหาค้นหาเพื่อ Facebook รายการใหม่ 8
อ่ะเข้า Facebook
อืมเฟซบุ๊ก
รายการ
อืมเข้าได้หมดอ่ะไลน์เลยอะไร
อ๋อ
อ๋อมัน
ก็พิมพ์ได้
คือ
อ๋อมัน
หมด
โดยการที่ครูคลิก
จะเป็น
ส่งข้อความเพื่อน
แตะแตะแตะแล้วมันจะบอกว่าเป็นโปรแกรมอะไรฮะพอครูโอเคตกลง
ก็คือใช่ค่ะเวลาเราจะเลื่อนไปเราก็
ทีวีไทยแลนด์สมาร์ทไทย
ปัดปัดปัดไป
รายการใหม่3 รายการ
เวลาเราจะเอาอะไรเงี้ยเราก็จิ้มเข้าไปสอง
อ๋อ
แต่สองครั้งเพื่อเปิด
ครั้ง
อ๋อ
มันก็เป็นการเปิด
ในการเปิด
อืม
คีย์บอร์ดก็คือใช้งานได้หมดเลย
ใช่เพราะคีย์ออกคีย์บอร์ดมันก็เหมือนกับตัวโน้ตบุ๊กเหมือนกันก็
อืม
ใช่ใช่
ขอขาก็ไก่
แต่มันจะไม่มีแป้นยาวเอง <laughs> จับแล้วคราวเนี้ย
เอาไม่มี อ๋อนี่จำแล้วว่ามันอยู่ส่วนไหนของจอ
ใช้รูปจอแล้วกัน
<laughs> อ๋อ
เออ อันนี้ คนตาบอดคือเคยเห็นแต่ไม่รู้ว่าเขาจะแกว่งยังไงใช่ไหมคะ
ครับผม
จริงๆแล้วมันจะมีหลักการจับไม้เท้าเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยจับไม้เท้าที่ถูกมันต้องนิ้วชี้ไปข้างหน้า
ครับผม ครับ
แล้วไม้เท้าเนี่ยจะอยู่กึ่งกลางแบบนี้
ครับ
คราวนี้ step เวลาการเดินจริงๆแล้วอะค่ะก็คือเวลาเดินซ้ายเนี่ยก็ต้องแกว่งขวา
อ๋อ
เพื่อเคลียร์ข้างหน้าว่ามีอะไรไหมเนี่ยมันจะต้องสัมพันธ์กันนะคะเท้าใช่
ครับ สัมพันธ์กันมือกับเท้าสัมพันธ์กัน
ใช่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 หลักการเดินคราวนี้สงสัยว่าเวลาคนตาบอดเดินทางอ่ะ
ครับ
เขารู้ได้ยังไงว่าถึงป้ายรถเมล์แล้ว
ครับ
หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเรียกแลนด์มาร์กอะค่ะ
อืม
เขาเรียกว่าจุดสังเกต
สุดสังเกต
เออเพราะแต่ละที่มันต้องมีจุดสังเกตที่ไม่เหมือนกันอยู่แล้วอะไร
อ๋อ
อืม
ครับผมงั้นวันนี้ผมก็ขอขอบคุณอาจารย์มากเลยครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ได้ความรู้หลายๆอย่างเลย
ขอบคุณมากครับ
โอเค
ครับผม
ค่ะ
I'm just a little bit caught in the middle. Life is a maze and love is a riddle. I don't know where to go Can't do it alone. I've tried, and I don't know
ก็เป็นแม่น้อย ค่ะอยู่มาได้เกือบ2 ปีแล้วค่ะ ตอนแรกก็เป็นจิตอาสาค่ะ2 เดือน แล้วก็ไปบวชชีแล้วเสร็จแล้วก็มาเป็น พี่เลี้ยงที่นี่อะค่ะ
To be something I'm not.
เช้ามาเราก็จะมีกิจกรรมออกกำลังกายค่ะ พอเสร็จแล้วเราก็จะ สอนลักษณะการสอนก็จะหมุนกันค่ะจะมีอยู่3
รับฟัง เรื่องราว ที่เกิดขึ้นนั้นเมื่อเธอเจ็บช้ำเพราะรักที่เปลี่ยนไป รู้ดี ฉันเอง ที่รอมานานให้เธอเปิดใจและรับมันเอาไว้ วันเวลานานเท่าไร ที่รักก็เฝ้ายังคงจะทำร้ายเธอยังมองไม่เห็นใคร ที่ห่วงใยกันอย่างนี้มานานตัวเธอเองยังต้องการเวลาก่อน
ก็กิจวัตรประจำวันนะคะ การช่วยเหลือตัวเองเบื้องต้น การเข้าห้องน้ำกินข้าวแปรงฟันแต่งตัวอะไรอย่างนี้ค่ะ
Yeah, I'm just a little bit caught in the middle. Life.
มันต้องดีขึ้นแต่ว่าให้ได้ตามที่เราตั้งเป้าไว้มันก็ไม่ค่อยได้ค่ะ อย่างเช่น บางคนนี่มาที่จะพูดได้สองคำจากสองคำก็จะกลายเป็นสามคำสี่คำอะไรอย่างนี้ค่ะอย่างแต่ก่อนน้องอายน้องอายนี่จะอายมากเลยไม่กล้าแสดงออกอายสมชื่อจนจะพาไปเปลี่ยนชื่อ ตอนนี้ก็กล้าแสดงออกมาเต้นแดนฟอร์กับเราเวลามีงานแสดงก็จะเอาน้องไปด้วยทุกครั้งนะคะเพราะห้องเรามันจะเน้นกิจกรรมอะค่ะเพราะว่าเป็นกิจกรรมบำบัด
I'm not a perfect person. There's many things I wish I didn't do. But I continue learning. I never meant to do those things to you. And so I have to say before I go that I just want.
พูดไม่ได้ก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลย แต่ก็
มีคุณป้าก็ต้องมาทุกวัน
ใช่ค่ะ มาทุกวัน
อย่างเขาสอนเป็นท่าแบบไหนบ้างอะคะ
ก็พื้นฐานแล้วก็ฝึก เรียกอะไรอะ ท่าเหมือนกับแบบ ตั้งคานอย่างเงี้ยค่ะ
เขาทานช่องยังใช้สายช่องท้องปะ
ใช่ใช่หมอบอกว่าถ้าเกิดกินถ้าเกิดเขาทาน
ยังทานหน้าท้องอยู่ คือมาถึงฉันหลับฉันอิ่มฉันไงเขาก็หลับตลอดเวลาก็หลอดเฉลี่ย
ใช่เพราะว่าแต่ตอนนี้ก็คือกินสามมื้อ
ตอนนี้คือทางปากปะ
สามใช่
ให้หัดทางปาก
สามมื้อ
อ๋
ถ้าหากว่าทานได้ก็
บอกว่า
อ
จะได้ปิดช่องท้อง
ใช่ก็จะได้ปิดหน้าท้อง เพราะว่า ตอนน้องเขา คลอดออกมาคือ ใช้ชีวิตอยู่ที่โรงพยาบาลอย่างอยู่จุฬาสัก5 ปีอยู่รามา6
ต้องเป็นเขย่า
ปี7 ปีอยู่พระมงกุฎคือใช้ชีวิตอยู่แต่ในโรงพยาบาลเพิ่งมาช่วงเนี่ย
สี่ปี
3-4 ปีหลังเนี่ยก็คือไม่ได้นั่นเลย
แล้วรู้จักที่นี่ได้ยังไงอะ
อืม
รู้จักที่นี่ได้ยังไงก็คือ น่าจะประมาณปี 51หรือยังไงเนี่ยค่ะเขานั่งรถผ่านทางเนี้ยค่ะก็เลยเห็น
อืม
ที่นี่ก็เลยทดลองมาสมัครดูแต่กว่าจะเรียกก็
ก็ต้องรอเวลาเพราะเราต้องตารางรอเราด้วยแล้วก็ไป
<laughs> ต้องรอใช่ ใช้เวลาอย่างของน้องนี่ก็ น่าจะประมาณสักชั่วโมง
ชั่วโมงหนึ่ง
ใช่แล้วแต่อารมณ์เขาด้วยบางทีถ้าอารมณ์ไม่ดีเขาก็จะไม่ให้ทำ
ก็คือกล้ามเนื้ออ่อนแรงเลยใช่ไหมคะ
ก็ต้องทำไม่ให้มือเขาติด เนี้ยค่ะคือท่าแรกคือ เดี๋ยวอยาก
เขินอะไรไม่ต้องเขิน
ไม่ให้กล้ามเนื้อติด
คือถ้าเราไม่ทำเนี่ยเขาก็คือแบบมันเหมือน
ค่ะมันเหมือนกับแบบ
จะติดใช่ไหมอะคะ
ใช่ค่ะ ให้
เขาจับอะไรได้ใช่ไหมคะ
เขาใช้ ได้ค่ะเดี๋ยวอย่าดึงดึง
อ๋อนั่นแผล
I'm holding
บ้านคามิเลียนให้ความสำคัญในด้านการศึกษาเป็นอย่างมาก การศึกษาที่เด็กๆได้รับจากบ้านคามิเลียนเทียบเท่าได้กับการศึกษาทั่วไปที่รับรองโดยกระทรวงศึกษาธิการ บ้านคามิเลียนจัดการศึกษาที่เหมาะสมกับความสามารถและการเรียนรู้ของเด็ก ทางบ้านได้รับความร่วมมือจากสำนักงานการศึกษาตามอัธยาศัยลาดกระบัง ซึ่งให้นำหลักสูตรกศน.มาใช้ โดยปรับให้เหมาะสมกับเด็กพิการในระดับการเรียนรู้ทั้งประถมศึกษาและมัธยมศึกษา สามารถนำไปต่อยอดทางการศึกษาของตนเองได้ หรือประกอบอาชีพในอนาคต
Rope got me 10 feet off the ground.
ชื่อจริงเหรอคะ
ใช่ค่ะ
สาวนิชค่ะ
อ๋อค่ะคือพี่รู้สึกยังไงที่แบบว่ามาดูแลคนพิการซ้ำซ้อนนะคะ
ที่นี่เหรอคะ
ค่ะ
ตอนแรกก็ถามว่ารู้สึกยังไงก็ ตอนแรกก็ไม่อยากมานะก็คือเหนื่อยด้วยแต่ทีนี้เลี้ยงไปแล้วมีความรู้สึกว่ารักเขาแล้วก็สงสารเขา
อ๋อค่ะ
มีความรู้สึกว่าสงสารเพราะว่าเรามีทุกอย่างใช่ไหมแต่เขา คือบางทีเขาเป็นอย่างเป็นอย่างนึงแล้วก็ยังมาซ้ำซ้อนใส่เขาอีก
ค่ะ
ก็เลยรู้สึกสงสารมาก
แล้วทำไมถึงมาดูแลคะ
ทำไมถึงมาดูถ้าตอนแรกก็คือคิดว่าเป็นแบบว่าในทางแบบ การทำงานอะนะมาสมัครทำงาน
ค่ะ ค่ะ
แต่ทีนี้เราก็ไม่เคยเลี้ยงเด็กแบบนี้หรอกแต่ทีนี้ก็คือวัดไปจากลูก
ค่ะ
ก็คือเราเคยเลี้ยงลูกเรามาใช่ไหมแล้วแต่ลูกเราอ่ะก็คือปกติ
ค่ะ
แต่เด็กนี้ไม่ปกติ ก็เลยต้องอย่างเงี้ย คือพอมันเรียนเข้ามาแล้วก็คือต้องทำให้เต็มที่ไง
แล้วพี่มีอุปสรรคไหมคะในการดูแลน้องๆมีอุปสรรค
มีค่ะ
ยังอะไรบ้างอะคะ
อย่างตอนแรก ก็ อย่างแบบไม่สบายหรืออะไรก็แล้วแต่ ทีนี้ว่าถ้าถามว่าเรื่องแบบ เช็ด
เช็ดอ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยเป็นอุปสรรคตอนแรกก็อยู่ไม่ได้เหมือนกัน
เขาทำความสะอาด
ใช่ทำความสะอาดก็อย่างว่าก็อุปสรรคนะแต่พอทำไปเรื่อยๆเราคิดว่าเขาเป็นลูกเรานะ
เหมือนทำด้วยใจ
เหมือนทำด้วยใจคือไม่รังเกียจ อุปสรรคตอนแรกก็คือรังเกียจนะบอกตรงแต่พอทำทำไป
ค่ะค่ะ
มันมีความรู้สึกว่าถ้าเราไม่ทำให้เขาเขาเป็นลูกเราอ่ะ ใช่ไหมถ้าเราทำไม่ทำคือคิดว่าถ้าเราทำเขาดีเลี้ยงเขาดี เราก็ได้บุญด้วย อืมใช่เราได้บุญด้วยนะ จากการทำงาน
แล้วเวลาที่แบบมีเคสที่อาถรรพ์แบบมีชาวต่างชาติมาช่วยรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกยังไงเหรอเอาแบบจริงๆเลยใช่ไหม
ใช่จริงๆเลยค่ะ
มันก็ขึ้นอยู่แต่กับคนที่มานะ ว่า บางคนเขาก็ ดีหรือไม่ดีอย่างเงี้ย
เคยเจอเคสที่ไม่ดีบ้างไหมคะ
เคยค่ะ
เขาทำยังไง
คือไม่สนใจลูกเรา
อ๋อ
ค่ะมาเฉยๆก็คือไม่สนใจไม่อะไร แต่ถ้าเกิดเจอเคสที่ว่าดีๆเขาก็ทำเหมือนเราทำทุกอย่างเลย ใช่ อย่าง ใช่แล้วก็เราเริ่มได้มาอีกคนนึงเขาก็ดีแต่บางคนเขารังเกียจลูกเราบางทีเขามา
มาแต่ว่าเรา
ใช่รังเกียจก็คือเขาไม่ทำไงบางทีลูกเราเนี่ยกินข้าวน้ำลายเขาก็หน่อยบางคนเขาก็รังเกียจแต่ก็น้อยคนนะที่จะรังเกียจอ่ะมันขึ้นอยู่กับคนที่มา แต่ถ้าเขารักลูกเราเราก็รักเขาด้วย ที่จิตอาสานะที่มา ถ้าเขาดูแลลูกเราดีเราก็ take care เขาดี
แล้วอย่างนี้พี่อยากให้รัฐบาลเข้ามามีส่วนช่วยยังไงบ้างคะช่วยเหลือค่ะช่วยเหลือที่นี่
ช่วยเหลือเหรอ มันก็ไม่มีเนาะแต่ถ้าถามว่าอยากให้ช่วยเหลือน่าจะเป็นแบบเกี่ยวกับพวกโรงพยาบาลมากกว่าเนาะแบบที่น้องไปหรืออะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวอย่างนี้มากกว่าให้แบบทำให้ดีกว่านี้อีกสักหน่อยให้ดูแลลูกเราแบบอย่างแบบดีกว่านี้สักหน่อยเนาะเพราะเขาก็เนาะ แต่ตอนนี้ก็เอกชนก็เข้ามาช่วยมั่งเนาะแบบเห็นแล้วสงสารเด็กอ่ะ ก็มีมั่งเหมือนกัน ถ้าจะให้รัฐบาลช่วยก็คงจะเป็นเนี่ยเนาะ เรื่องโรงพยาบาลอะไรมากกว่า ใช่ไหม
เรื่องงบเรื่อง
ของ
จะมีบ้าง
ถ้าของใช้ก็คือถ้าเกิดเขาบริจาคเรามาเขาก็รัฐบาลเขาก็ได้บุญของเขาใช่ไหมล่ะ อืม เพราะถ้าถามว่าที่นี่ก็เป็นมูลนิธิใช่ไหม แต่ทุกบาททุกสตางค์ที่นี่ก็คือลงกับเด็กพวกเราอยู่แล้วเพราะว่าค่าใช้จ่ายมันเยอะอยู่แล้วไงไม่ว่าจะเป็นแพมเพิร์สหรืออะไรก็แล้วแต่ เยอะอยู่เพราะน้องเขาก็ต้องใส่ตลอดเวลาแล้วเราก็ต้องรักษาเรื่องความสะอาดไงใช่ไหมใส่แพมเพิร์สมาบางทีก็ติดเชื้อหรืออะไรเราก็ต้องเปลี่ยนบ่อยๆ นี่มันจะเยอะ
ขอบคุณมากนะคะ
Why are you interested in this job?
Well, I'm traveling for 5 months by myself, and I wanted to do some volunteer work, and I wanted to help children. So I came in contact with an organization, and they brought me here. So that's why I'm here. What inspired me is that here? Well, just to make the kids happy and make them smile, and they have a lot of them have multiple disabilities and disorders, and it's really important to realize that if they can smile, we can as well, because they have a lot more pain than we are, and they have a lot more troubles than we are. So it sort of relevates things that you're like, now I'm thinking, oh, I cannot buy this dress, or I don't have enough money, and then I see the children, and then I think, oh, but if I can make them happy, that's more important.
How do you feel when you You play with children.
Mm-hmm. How do I feel?
Yeah.
Just happy. I like to make them smile, make them laughing. So anything I do with them to play is hopefully they will have fun and they will enjoy their day. That's, yeah, all I want to do.
หนุ่มฟอหล่อเฟี้ยวมี